ยืนยันว่ามีงบประมาณรองรับนะครับ แล้วก็มีความพร้อมที่จะจ่ายเงินจนถึงเดือนตุลาคมปี 68 นะครับพี่น้อง
มาสวัสดีครับผม
โดยในเดือนเมษายน 68 ได้รับการช่วยเหลือ 10,000 นะครับเริ่มตั้งแต่วันที่1นะแต่วงเงินสิทธิบ่สามารถโอนเป็นเงินสดได้
มาทานกลอย เรียกว่า นึ่งกลอยใส่
และก็บ่สามารถสะสมในเดือนถัดไปได้
กล้วย ไม่ได้ทานนานแล้วเนี่ย
นะครับเด้งที่ 1 ก็คือวงเงินซื้อสินค้า 300 บาทต่อคนต่อเดือน
ก็เพิ่ง เอามาจากศรีสะเกษก็นานเหมือนกัน
นะครับ เด้งที่ 2 วงเงินส่วนลดค่าการขนส่ง 80 บาท
อยู่ในตู้เย็นแช่ฟิตไป ก็เลยว่าวันนี้เห็นเอ้า
ต่อคนต่อ 3เดือน เดือนมกราคมถึงมีนาคม 68 นะ
เดี๋ยวจะเสียก็เลยไม่เสียครับผม
และก็เด้งที่
กล้วยหอมฮูฮู
3 วงเงินค่าเดินทางผ่านระบบขนส่งสาธารณะ
อร่อยเหลือเกิน เดี๋ยวจะลองชิมให้ดูนะครับ นี่ร้อนๆนะเนี่ย
750 บาทต่อคนต่อเดือน ซึ่งก็ประกอบไปด้วยบขส รถไฟ ขสมก รถไฟฟ้า และรถโดยสารเอกชนที่เข้าร่วมโครงการ
เคยทานไหมครับบางท่านอาจจะไม่เคยทาน ไม่รู้จัก
นะบ่สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ แต่ว่าสามารถนำไปเป็นส่วนลดในการเดินทางนะครับ ตามที่บ่าวนิกรบอก
กล้วยยิ่งมี
นะแล้วก็วันที่ 20 นะ วันที่ 20 แต่ละเดือน
มะพร้าวนะขูดใส่อีกหน่อยเนี่ยแม่
สำหรับคนที่เป็นคนผู้พิการ
ยิ่งอร่อยเหลือเกิน
จะได้เงินเพิ่มเบี้ยคนพิการอีก 200 บาทต่อเดือน
มะพร้าวใช่ไหมมะพร้าวสดๆขูดใส่
นะครับสำหรับคนที่
สุดยอด
เป็นคนพิการและก็มีบัตรประจำตัวคนพิการเพียง
กลอยเอ๋
ปกติก็จะได้ 800 บาทต่อเดือน
ยกลอยช่างอร่อยเหลือเกิน
นะครับ แล้วก็ วันที่ 20 ของแต่ละเดือนก็ได้อีก 200 นะครับโอนไปในบัญชีธนาคารกรุงไทย
ถ้ารู้แต่เนิ น
นะครับ
ทำกินตั้งนานแล้ว
แล้วก็จะได้ในส่วนของประกาศอีกรายละเอียด
<laughs> ไม่ได้กินนานครับผม
นะครับ ในช่วงของ
มาครับผมเอาขอให้ทุกท่าน
นะครับเดือนเมษายนครับพี่น้องครับ
มีสุขภาพแข็งแรงแต่ละวันอย่าไปคิดอะไรมาก
ช่วงของเดือนเมษายน นะครับ แล้วก็ทางด้าน
ถึงว่าเศรษฐกิจ
นะครับการเปิดลงทะเบียนบัตรรายได้น้อยรอบใหม่เลื่อนออกไปไม่มีกำหนดโอ้ลบเลื่อนลบเลื่อน
มันจะฝืดเคือง แต่ว่าอย่าชำเลืองหาแต่เรื่องกัน ครับผม
เลื่อนออกไปบ่มีกำหนดอีกเลยแม่เด้อ
มาทานด้วยกัน สุดยอดความอร่อย
สำหรับบัตรรายได้น้อย นะครับ ส่วนการลงทะเบียนเงิน 10,000 บาทนะครับ ยังไม่ได้ประกาศยังไม่ได้ประกาศใดๆทั้งสิ้นนะครับ
อร่อยใจ
นี่ก็ต้องนะครับฟังเพลงรอไปซะก่อนลองเพลงรอ